และเมื่อใจได้สัมผัสกับความอ่อนโยนนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราจะเริ่มเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า เหตุผลที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่างเปล่า ไม่ได้เป็นสัญญาณว่าชีวิตเราผิดพลาด หรือเราอ่อนแอกว่าคนอื่น แต่เป็นสัญญาณว่าหัวใจของเรากำลังบอกว่า ได้แบกภาระเกินกว่าที่ควรแบกมันนานเกินไป ภาระที่ไม่ใช่แค่งานหรือหน้าที่ แต่คือการพยายามเป็นคนที่ไม่ทำให้ใครผิดหวัง การพยายามรักษาความสัมพันธ์ทุกเส้นไว้ด้วยตัวเอง และการพยายามทำให้ทุกอย่างรอบตัวเรียบร้อย เพื่อแลกกับความรู้สึกปลอดภัยของใจ ทั้งที่ความจริงแล้ว ความปลอดภัยนั้นไม่ได้เกิดจากการควบคุมโลกภายนอก แต่เกิดจากการที่เราเลิกกดดันตัวเองให้ต้องรับผิดชอบทุกอย่างแทนโลก เมื่อเราเริ่มยอมรับว่าบางเรื่องเกินกำลัง บางความรู้สึกยังจัดการไม่ได้ และบางวันใจก็ต้องการแค่ความเงียบ โดยไม่ต้องมีเหตุผล ใจจะค่อยๆคคลายจากการเกร็งที่สะสมอยู่ลึก จนร่างกายเองก็เริ่มผ่อนตาม เราจะยังคงเดินอยู่ในชีวิตเดิม เจอปัญหาเดิม และรับผิดชอบในบทบาทเดิม แต่จะเดินด้วยใจที่เบากว่า เพราะมันไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่ง และไม่ต้องเอาตัวเองไปแลกกับความคาดหวังจนหมดแรง และในจังหวะนั้นเอง เราอาจรู้สึกอย่างสงบว่า ใจที่เคยคิดว่าอ่อนแอ แท้จริงแล้วเป็นใจที่เข้มแข็งมาก เพียงแค่ต้องการการวางและการดูแลอย่างจริงใจ เพื่อจะอยู่กับชีวิตนี้ต่อไปได้อย่างไม่เจ็บปวดเหมือนที่ผ่านมา และเมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองหยุดฟังใจอย่างจริงจัง โดยไม่รีบหาทางแก้ ไม่รีบทำให้เข้มแข็ง และไม่รีบสรุปว่าตัวเองอ่อนแอ เราจะค่อยๆเห็นว่าที่ผ่านมา ใจไม่ได้ต้องการคำสอน ไม่ได้ต้องการแรงผลัก และไม่ได้ต้องการให้ใครบอกว่าต้องสู้ต่ออย่างไร แต่ต้องการเพียงการได้รับการยอมรับว่า การแบกมากเกินไปเป็นเรื่องที่เหนื่อยจริง การพยายามไหวตลอดเวลาเป็นเรื่องที่ล้าจริง และการใช้ชีวิตโดยไม่เคยได้พักใจ เป็นเรื่องที่หนักเกินไปสำหรับมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง เราอาจเริ่มมองเห็นว่า ความเหนื่อยที่สะสมอยู่ข้างใน ไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอ แต่เกิดจากการที่เราเผลอรับบทบาทมากเกินความจำเป็น รับผิดชอบความรู้สึกของคนอื่นมากเกินขอบเขต และพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มานานเกินไป จนใจไม่มีพื้นที่เหลือให้เป็นตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อเราเริ่มวางความคิดที่บอกว่า ถ้าเราหยุดทุกอย่างจะพัง วางความเชื่อที่บอกว่า ถ้าเราไม่ไหว เราจะไร้ค่า และวางความกลัวที่ว่าการพักคือความอ่อนแอ ใจจะค่อยๆคคลายจากการเกร็งที่ฝังอยู่ลึกโดยไม่รู้ตัว เราจะยังทำหน้าที่ของเรา ยังใช้ชีวิตในโลกเดิม ยังเผชิญปัญหาแบบเดิม แต่จะทำทั้งหมดนั้นด้วยใจที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแสดง และไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว และในจังหวะที่ใจได้พักจริง ๆ เป็นครั้งแรก เราอาจเข้าใจอย่างเงียบงันว่า ความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ใช่การทนไหวโดยไม่มีใครเห็น แต่คือการกล้ายอมรับว่าตัวเองก็มีขีดจำกัด และเลือกดูแลใจอย่างอ่อนโยนพอ ที่จะอยู่กับชีวิตนี้ไปได้ อย่างไม่แตกสลาย
และเมื่อเราเริ่มอยู่กับใจอย่างอ่อนโยนมากขึ้น เราจะค่อยๆสังเกตเห็นว่า ความสงบไม่ได้เกิดจากการที่ปัญหาหายไปหมด แต่เกิดจากการที่ใจเลิกต่อต้านสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เลิกถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เลิกดึงอดีตมาซ้ำเติมปัจจุบัน และเลิกเอาอนาคตที่ยังไม่มาถึงมาข่มใจในวันนี้ เพราะทันทีที่ใจหยุดสู้กับความเป็นจริง ใจจะเริ่มมีพื้นที่ให้หายใจ และในพื้นที่นั้น เราจะเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น เสียงที่ไม่ได้เร่ง ไม่ได้ดุ และไม่ได้คาดหวัง แค่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ผ่านความอดทนที่ไม่มีใครเห็น เมื่อใจได้ยินเสียงนี้บ่อยขึ้น มันจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะวางความกลัว วางความเร่ง และวางความพยายามที่จะเป็นทุกอย่างให้ทุกคน จนวันหนึ่ง เราอาจรู้สึกอย่างเงียบๆว่า ใจที่เคยหนักไม่ได้ถูกซ่อมแซมด้วยการสู้ต่อ แต่ถูกเยียวยาด้วยการยอมรับ วางลง และอนุญาตให้ตัวเองเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีวันที่ไม่ไหวได้ โดยไม่ต้องรู้สึกผิดอีกต่อไป
และเมื่อเราอยู่กับความจริงนี้ได้นานพอ ใจจะเริ่มค่อยๆเรียนรู้ว่า การไม่ไหวในบางวัน ไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว แต่หมายความว่าเรากำลังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่รู้สึกได้ เหนื่อยได้ และต้องการการดูแลได้เหมือนกัน เราจะเริ่มไม่รีบลุกขึ้นมาสู้กับทุกความรู้สึก ไม่รีบผลักความเศร้า ความท้อ หรือความว่างเปล่าออกไป แต่ปล่อยให้มันอยู่ในพื้นที่ของใจอย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย ไม่ต้องมีทางออก และไม่ต้องรีบทำให้มันดีขึ้นทันที เพราะพอใจไม่ถูกบังคับให้หาย ใจก็จะเริ่มฟื้นเองอย่างเงียบๆ และในความเงียบนั้น เราจะค่อยๆเห็นว่า หลายสิ่งที่เราเคยแบกไว้หนักหนา แท้จริงแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าที่ของเราเลย ทั้งความคาดหวังที่ไม่ได้พูดออกมา ความรับผิดชอบที่ไม่มีใครมอบหมาย และความกลัวที่จะทำให้ใครผิดหวัง
ซึ่งเมื่อใจเริ่มวางสิ่งเหล่านี้ลงได้แม้เพียงเล็กน้อย เราจะยังคงเป็นคนเดิมที่อ่อนโยนและรับผิดชอบ แต่จะไม่ใช้ความเข้มแข็งเป็นเกราะบังความล้าอีกต่อไป และนั่นเองคือจุดที่ใจเริ่มกลับมามีพลัง ไม่ใช่พลังของการฝืนเดินต่อ แต่เป็นพลังของการยอมรับ วาง และอยู่กับชีวิตอย่างที่มันเป็น โดยไม่ทำร้ายตัวเองระหว่างทางอีกแล้ว
เมื่อเราให้เวลากับการฟังใจมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นชัดว่า ใจที่ดูเหมือนอ่อนแรงนั้น แท้จริงไม่ได้ขาดพลัง แต่ขาดการได้รับอนุญาตให้พัก เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เรามักเผลอเชื่อว่า ถ้าเราหยุดทุกอย่างจะพัง ถ้าเราไม่ไหว คนอื่นจะลำบาก และถ้าเราอ่อนแอเราจะไม่มีคุณค่า จนใจต้องฝืนแบกต่อไปแม้จะล้า ซึ่งคำสอนจากพุทธศาสนาและปัญญาโบราณกำลังค่อยๆ ชวนให้เราเห็นว่า การพักไม่ได้ทำให้โลกหยุดหมุน และการวางไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนไร้ความรับผิดชอบ แต่กลับทำให้ใจมีแรงพอจะกลับมาอยู่กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ได้อย่างไม่แตกสลาย เมื่อเราเริ่มยอมรับว่าบางเรื่องเกินกำลัง บางความรู้สึกยังจัดการไม่ได้ และบางวันก็แค่ต้องการความเงียบ ใจจะเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ไม่ดุ ไม่เร่ง และไม่บังคับให้ต้องดีขึ้นทันที และในความอ่อนโยนนั้นเอง เราจะค่อยๆพบว่า ชีวิตยังดำเนินไปได้ งานยังคงทำได้ ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ แต่ใจจะไม่ถูกกดทับเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะมันไม่ได้ถูกใช้เป็นที่เก็บทุกภาระของโลกเพียงลำพังแล้ว
และเมื่อเราเริ่มฟังใจไปเรื่อยๆ โดยไม่รีบผลักความรู้สึกออกไป เราอาจสังเกตเห็นว่า ใจไม่ได้ต้องการคำแนะนำที่เก่งกาจ ไม่ได้ต้องการแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ และไม่ได้ต้องการใครมาบอกให้สู้ต่อ แต่อยากได้เพียงพื้นที่เล็กๆ ที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไร พื้นที่ที่สามารถวางความกลัวลงชั่วคราว วางความคิดว่าต้องเก่ง ต้องพร้อม และต้องไม่พลาด เพื่อให้ใจได้กลับมาเป็นตัวเองในแบบที่ไม่ต้องแสดง ซึ่งพอใจได้หยุดแสดง มันจะเริ่มฟื้นอย่างเงียบๆ เหมือนร่างกายที่ได้พักหลังจากแบกของหนักมานาน และในช่วงเวลานั้นเอง เราจะเริ่มเข้าใจว่าความเหนื่อยที่เราเคยกลัว ไม่ได้กำลังบอกว่าเราไปต่อไม่ได้ แต่กำลังบอกว่าเราไปต่อโดยไม่ดูแลใจมานานเกินไป และเมื่อเรายอมรับสัญญาณนี้ด้วยความอ่อนโยน ไม่ตำหนิ ไม่เร่ง และไม่เปรียบเทียบ ใจจะค่อยๆเรียนรู้จังหวะใหม่ของการใช้ชีวิต จังหวะที่ยังทำหน้าที่ ยังดูแลคนรอบข้าง และยังเดินต่อไปในโลกเดิม แต่เดินไปด้วยใจที่ไม่ถูกบีบคั้น ไม่ต้องแข็ง และไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวอีกต่อไป
ถ้าเรานั่งฟังใจตัวเองอย่างเงียบๆจริง ๆ เราอาจเริ่มเห็นว่า เหตุผลที่ใจรู้สึกหนัก ไม่ใช่เพราะมันอ่อนแอ แต่เพราะมันต้องทำหน้าที่มากเกินกว่าที่ใจควรจะทำ ต้องคอยคิดแทนทุกคน ต้องคอยระวังทุกคำพูด ต้องคอยประคองทุกความสัมพันธ์ และต้องคอยรับผิดชอบความรู้สึกของคนอื่น ไปพร้อมกับความรู้สึกของตัวเอง จนในที่สุด ใจแทบไม่มีพื้นที่เหลือให้หายใจ คำสอนจากพุทธศาสนาไม่ได้บอกให้เราหนีความรับผิดชอบ แต่ค่อยๆ กระซิบว่า มีบางอย่างที่ไม่ใช่หน้าที่ของใจ เช่น การทำให้ทุกคนพอใจ การควบคุมผลลัพธ์ทุกอย่าง หรือการแบกอดีตที่แก้ไขไม่ได้ไว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเราเริ่มเห็นเส้นแบ่งนี้ชัดขึ้น ใจจะเริ่มผ่อนคลายจากการต้องเป็นทุกอย่างให้ทุกคน และเริ่มยอมรับว่า การวางบางเรื่องไม่ได้ทำให้เราเห็นแก่ตัว แต่ทำให้เราไม่แตกสลาย และในจังหวะที่ใจเริ่มวางภาระที่ไม่จำเป็น เราจะยังคงเป็นคนเดิมที่รับผิดชอบ อ่อนโยน และใส่ใจ แต่จะไม่เอาตัวเองไปแลกกับความคาดหวังจนหมดแรงอีกต่อไป เพราะใจที่ได้รับการดูแลอย่างพอดี จะมีพลังพอที่จะอยู่กับชีวิตได้ยาวกว่า แข็งแรงกว่า และจริงใจกว่าการฝืนเข้มแข็งในแบบที่ไม่มีใครเห็นความล้าเลย ใจเราไม่ได้อ่อนแออย่างที่เคยเข้าใจ แค่แบกมากเกินไปโดยไม่รู้ตัว เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกเราหลายคนใช้ชีวิตเหมือนต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ต้องคิดให้รอบ ต้องไม่พลาด ต้องดูเข้มแข็ง และต้องไปให้ไหว แม้ข้างในจะล้าแค่ไหนก็ตาม เราแบกความคาดหวังของคนอื่น แบกบทบาทที่ต้องเป็น แบกอดีตที่ยังค้างอยู่ และแบกอนาคตที่ยังไม่มาถึงไปพร้อมกัน จนวันหนึ่ง ใจเริ่มส่งสัญญาณออกมาในรูปแบบของความเหนื่อย ความเบื่อ ความเฉยชา หรือความรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลย ซึ่งคำสอนจากพุทธศาสนาและปัญญาโบราณ ไม่ได้บอกว่าเราผิดหรืออ่อนแอ แต่กำลังชวนให้เราหยุดแล้วมองอย่างซื่อสัตย์ว่า ใจมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แบกทุกอย่างตลอดเวลา ใจต้องการการพัก การวาง และการถูกเข้าใจเหมือนกัน และหลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะชีวิตยากเกินไป แต่เพราะเราไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองวางสิ่งที่เกินกำลัง เราไม่กล้าบอกว่าไม่ไหว ไม่กล้ายอมรับว่าเหนื่อย และไม่กล้าเป็นแค่คนธรรมดาที่มีวันที่สับสนบ้าง เพราะกลัวว่าจะดูอ่อนแอในสายตาคนอื่น ทั้งที่ความจริงแล้ว ความอ่อนโยนต่อตัวเองไม่เคยทำให้ใครอ่อนแอลงเลย กลับทำให้ใจมีแรงพอจะอยู่กับชีวิตต่อไปได้อย่างไม่แตกหัก และเมื่อเราค่อยๆ ฟังใจโดยไม่รีบแก้ ไม่รีบตัดสิน และไม่รีบผลักความรู้สึกเหล่านั้นออกไป เราจะเริ่มเห็นว่า ความเหนื่อยที่แท้จริงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณว่าถึงเวลาที่ใจต้องการการวางบ้าง วางความคิดที่ซ้ำ วางการเปรียบเทียบ วางความอยากควบคุมทุกอย่าง และวางภาพของตัวเองที่ต้องเก่ง ต้องพร้อม และต้องไม่พลาดเสมอ
เมื่อใจได้วางทีละเล็กทีละน้อย เราจะยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ทำหน้าที่เหมือนเดิม แต่ทำด้วยใจที่เบาขึ้น ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่ง และไม่ต้องทำร้ายตัวเองเพื่อให้โลกยอมรับ และในจังหวะนั้นเอง เราอาจเข้าใจอย่างเงียบๆว่า ใจเราไม่เคยอ่อนแอเลย เพียงแค่แบกมากเกินไปมานาน และเมื่อใจได้รับอนุญาตให้วาง ชีวิตทั้งชีวิตก็จะค่อยๆ เบาลง โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรจากภายนอกเลย